ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานทีเด็ดวังหินจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ดันไปลูก
ทีเด็ดวังหิน
หมุนออกไปได้ดีหยุด ดันไปต่อได้นะครับ
ทีเด็ดวังหิน
กำลังมันดี เลยไปต่อได้
นะว่าไปก่อนเด้อแต่มันถือควนคักแล้วล่ะ
ล่างไปลูกล่างไป
พยัคฆ์บุรพานะครับมาแล้ว
ล่างไปอีก
พยัคฆ์บุรพามาแล้ว
ล่างไปล่างไป ง่าย47 48 หมดเลยบานหนึ่ง
เรียนแล้ว
หมดแรงหยุดจะเบาเลย
เบาเลย
โอ้ยเป็นบังไฟแบบนี้บาน
กับอยู่ในขาวบางๆครับ กลับมาตีประวนตีลังกา หมุนตีเป็นวงแคบๆเบิ้งกันไปนะครับยังว่าสรุปเด้อ ครับเพราะว่าเป็นบังไฟ
นี่นะครับบังไฟ
พุทธนะครับ
490นะครับเมื่อเช้านี้
สามารถที่มีอาการเปลี่ยนแปลงบ่นะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆถือว่าประคองตัวอยู่ครับตอนนี้
495 นะครับเมื่อเช้านี้กำลังสิขึ้นฐานแล้ว พยัคฆ์บุรพา ครับเทพสมพรดึงเองนะครับ
3 2 1ครับเอาสอสิทธิโชคดึงเองครับ
180ผ่านไป
ครับได้ขาวย่อนๆนั่นเด้อที่อยู่ใต้ควันลงใต้ควันสุดลงมาครับที่มีขาวน้อยๆย่อนๆนะครับ หางอยู่ทางด้านซ้ายเหลื่อมภาพเหลื่อมภาพมาจุดนั่นนะครับ ให้ความสนใจนำ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
นี่ใกล้ๆนี่
กำลังได้205คะแนน
โอ้ย
หันมาดูหันมาดู ในป่าดำเงินครับสลับกับขาวบางๆ
ซูมอยู่นี่ก็ถือว่าไกลอยู่นั่น
ครับกำลังได้230นะครับ
230ผ่านไป
เบิ่งเด้อ200กับ40ผ่านอีก100นึงได้บ่ให้ความสนใจด้วยนะครับ ขวางได้แต่เป็นรูปมีน้ำหนักเบิ่งกันไป ขาวบางๆไล่ๆบางๆเบียดท่าว่าทางฝั่งซ้ายนะครับ
ทีเด็ดวังหินนะครับบนฟ้า
260ผ่าน
30ก็กินวะ30ก็กิน
ครับมันเป็นบั้งไฟ ที่รวบๆกระเทินนะครับ
เอาเนี่ยเลย500
เบิ่งกันไป
30ขึ้น30ขึ้น มันเบาเลยบาท มันเบาแล้ว ไปมันเกิน30ขึ้นเรื่องไป
ตาหวานกำลังยางอยู่
40มาอยู่เด้อพี่
ให้ความสนใจเด้อ
300แล้ว
ครับจะได้พื้นขาวๆครับ300ผ่าน
โอ้ย300แล้ว
จ่ามาจ้าจริงจ่ามาจ้าจริงจ่ามาจ้าจริงจ่า10 วิผ่าน เจ้าขึ้นเอาหลาย
เอา40ขึ้น40ขึ้นจะไปบอกเลข30เอา40ขึ้นเอา40ขึ้นเนี่ย
ครับกำลังสิมาหาเส้นทางขาวเด้อ เส้นทางขาวเก็บ30ผ่าน เลขไหนก็เดินจะควักกันมาเจ้าเจ้าเด่น
70 70ไป
มันก็สิเจ้าตัว เป็นควบเจ้านะครับกำลังได้50นะครับ โอ้เก่งอยู่เด่นนี่เนาะ
เก่งแล้ว
ครับ
โอ้ปวดแขน
ยังทำเวลาครับ
ไฟขึ้นหลาย
ตามลงมา ตื่น360คะแนน
360คะแนนนะครับทีเด็ดวังหิน
พี่น้องบ่เคย